เป็นอีกหนึ่งวันที่ยังอยู่บ้านเกิดลุงเดอ วันนี้มีโอกาสแวะมาที่โรงแรมแห่งนี้ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศสวนสวยๆ มาให้พี่น้องได้ชมกันจ้า แต่ว่าเราไม่ได้พักที่โรงแรมนี้กันนะจ๊ะ พอดีไปพักที่บ้านพี่สาวลุงเดอจ้ะ มีความอยากรู้ค่าโรงแรมคร่าวๆ เราก็เลยลอง search ดู พี่น้องแพงจังเลยคืนละหมื่น ขนาดไม่ใช่ช่วง high season เด้อ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง summer คงจะแพงกว่านี้ วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างมีเมฆมาก แต่บางช่วงก็ยังพอมีแสงแดดอยู่จ้า ถือว่าเป็นโรงแรมที่มี location ดีจ้ะ แล้วเขาก็ไม่หวงพื้นที่ด้วย สวนด้านหน้าโรงแรมกว้างมาก พี่น้องดูสิคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีดีจ้ะ ต้นไม้ร่มรื่นมาก พอเดินเข้าไปข้างในเราก็จะเจอดอกไม้สวยๆ แบบนี้จ้ะ แบบนี้ก็มีอยู่สองด้านเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวา เดินเข้ามาอีกนิดก็จะเป็นมุมโชว์รางวัลต่างๆ ของโรงแรมนี้ที่ได้รับเยอะแยะมากมายดูฮารูฮาราอยู่จ้ะพี่น้อง ตามมาดูลุงเดอนะคะว่ามาทำอะไรที่นี่ เพิ่นมาซื้อ gift voucher ให้พี่สาวเนื่องในวันเกิด ระหว่างที่ลุงเดอกำลังทำธุระอยู่นั้น ข้างๆ เราก็เห็นแอบมีงานอีเวนต์ มีจัดเตรียมข้าวของไว้เรียบร้อยพี่น้อง ลุงเดอบอกว่าเขาจะมีงานจัดงานแต่งงานที่นี่ ตกแต่งได้สวยงามมากจ้ะพี่น้อง อุปกรณ์ก็ครบครันนะคะ ถ้วยกาฟงกาแฟ จัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบสวยงามมากจ้า ส่วนด้านนี้ก็น่าจะเป็นแก้วแชมเปญเอาไว้ดื่มฉลองให้กับคู่บ่าวสาว เราก็เลยเดินชมแบบเพลินๆเลยจ้า มาอยู่ที่ไอร์แลนด์เราก็เคยไปงานแต่งงานครั้งหนึ่งจ้ะ เป็นงานแต่งงานของลูกชายเพื่อนพี่ที่เป็นคนไทย เดินชมไปชมมาลุงเดอก็ทำธุระเสร็จพอดีพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านพี่สาวลุงเดอกันจ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทางออกนะจ๊ะ ถนนทางออกไปก็ยาวพอสมควรจ้ะ ทำให้เห็นสวนสองข้างทางวิวงามๆจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ๊ะ นี่จ้ะ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะกำลังจะกลับบ้านพี่สาวลุงเดอจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ